เสียงเครื่องยนต์ Rolls-Royce Merlin วี สิบสอง คำรามก้องไปทั่วทั้งท้องฟ้าเหนือแปซิฟิก เสียงหวีดหวิวจากอากาศที่ปะทะกับปีกคอกพิทจนกลายเป็นชื่อเรียกที่น่าเกรงขาม ย้อนกลับไปในยุค หนึ่งเก้าสามศูนย์ กองทัพเรือสหรัฐต้องการเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ ที่สามารถทำความเร็วได้ถึง สี่ร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งในยุคนั้นคือตัวเลขที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ บริษัท Vought Aircraft Industries ตอบรับความท้าทายนี้ ด้วยการออกแบบที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์ พวกเขาใส่เครื่องยนต์ Pratt Whitney อาร์ สองแปดหนึ่งหนึ่ง Double Wasp ที่ใหญ่และทรงพลังที่สุดเท่าที่มี ในยุคนั้นลงไปเพื่อรองรับเครื่องยนต์ยักษ์นี้ พวกเขาจึงต้องออกแบบปีกแบบ Inverted Gull Wing หรือปีกนกนางนวลกลับหัว ที่นอกจากจะเพิ่มความแข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้ใบพัดขนาดใหญ่ไม่ติดพื้นขณะขึ้นลง F สี่ ยู ซี Corsair จึงถือกำเนิดขึ้นด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และเต็มไปด้วยนวัตกรรม ทุกคนเชื่อว่านี่คืออนาคตของกองทัพเรือ แต่แล้วปัญหาก็เกิดขึ้นด้วยความเร็ว แล้วและแรงมหาศาล F สี่ ยู ซี Corsair กลับกลายเป็นเครื่องบินที่ควบคุมยากสำหรับการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แรงเหวี่ยงขณะลงจอด ทัศนวิสัยที่ย่ำแย่ มันกลายเป็นฝันร้ายของนักบินกองทัพเรือ จึงตัดสินใจปฏิเสธที่จะนำมันมาประจำการบนเรือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินที่ใช้เงินทุนและเวลาในการพัฒนามหาศาลลำนี้ คำตอบนั้นกลับกลายเป็นพันธมิตร ความหวังของ F โฟร์ ยู Corsair ได้รับการฟื้นคืนชีพในมือของนาวิกโยธิน ผู้ซึ่งไม่สนใจข้อจำกัดเรื่องการลงจอดบนเรือ เพราะภารกิจของพวกเขาส่วนใหญ่คือการปฏิบัติการจากสนามบินภาคพื้นดิน สนามบินที่สร้างขึ้นชั่วคราว บนเกาะเล็กๆ กลางแปซิฟิก ที่ซึ่งเครื่องบินลำนี้จะถูกผลักดันให้ถึงขีดสุดในฐานะเครื่องบินขับไล่สนับสนุนภาคพื้นดิน และมันก็ทำนั้น ความตึงเครียดระหว่างร้อยเอกแจ็คและจ่าสิบโททอมไม่ต่างจากน้ำมันกับไฟ ทุกๆ ครั้งที่เครื่องบินมีปัญหา แทนที่จะปรึกษากันอย่างมืออาชีพ ร้อยเอกแจ็คกลับมักจะพูดจาดูถูกฝีมือของทีมช่างเครื่อง เครื่องบินลำนี้เป็นอะไรอีก ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีใครที่ซ่อมเครื่องยนต์ให้กลับมาสมบูรณ์ไม่ได้ ร้อยเอกแจ็คตะคอกใส่จ่าสิบโททอม ถ้าคุณลงจอดอย่างถูกวิธี เครื่องยนต์ก็จะไม่พังครับ จ่าสิบโททอมตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่นิ่ง แต่แฝงไปด้วยความไม่พอใจ ความบาดหมางนี้ทำให้ทีมช่างเครื่องและนักบินแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่ละคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอย่างโดดเดี่ยว ไม่มีใครคุยกันนอกเหนือจากเรื่องงาน ในขณะที่กองกำลังญี่ปุ่นกำลังรุกคืบเข้ามา ชัยชนะในสงครามไม่ได้ขึ้นอยู่กับความกล้าหาญของนักบินเพียงอย่างเดียว แต่ยังต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของทุกฝ่าย ความไม่ลงรอยกันนี้ส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพการรบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะยังไม่ยอมลดทิฐิให้กันและกัน จนกว่าจะเกิดเหตุการณ์บางอย่าง ที่จะเปลี่ยนความคิดของพวกเขาไปตลอดกาล วันหนึ่ง ในระหว่างการรบอันดุเดือด ร้อยเอกแจ็คได้รับความเสียหายที่เครื่องยนต์จากการปะทะกับเครื่องบินศัตรู เขาตัดสินใจเสี่ยงลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใกล้ที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งที่นักบิน F สี่ U Corsair ถูกฝึกมาว่า ห้ามเด็ดขาด ด้วยสัญชาตญาณเขากัดฟันนำเครื่องลงจอดได้สำเร็จ แต่เครื่องยนต์ก็พังยับเยิน ระบบไฮดรอลิกเสียหาย และปีกข้างหนึ่งก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก เราต้องซ่อมเครื่องลำนี้ให้เสร็จภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้บัญชาการออกคำสั่ง เพราะในวันรุ่งขึ้นจะมีภารกิจสำคัญที่ไม่สามารถขาดเครื่องบินขับไล่ได้ มันเป็นไปไม่ได้จ่าสิบโททอมค้าน เครื่องยนต์พังขนาดนี้ ปีกก็ต้องเปลี่ยนใหม่ จะให้ทำได้ยังไง แต่แล้วจู่ๆร้อยเอกแจ็คก็เดินเข้ามาหาจ่าสิบโททอม เขายื่นมือออกไปหาช่างเครื่องผู้บาดหมาง จ่า ผมขอโทษ ผมไม่ควรดูถูกพวกคุณ วันนี้ถ้าไม่มีเครื่องบินลำนี้ ผมก็คงไม่มีชีวิตรอดกลับมา ช่วยผม ช่วยเราได้ไหม ทุกสายตาจับจ้องมาที่จ่าสิบโททอม นี่คือช่วงเวลาสำคัญที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาจะได้รับการตัดสิน จ่าสิบโททอมพยักหน้า เราจะทำมันให้ได้ ไปเอาเครื่องยนต์สำรองมา ทั้งทีมช่างเครื่องและนักบินเริ่มทำงานร่วมกัน เป็นครั้งแรกที่ร้อยเอกแจ็คได้เรียนรู้ว่างานของช่างเครื่องไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิด เขาช่วยถอดน็อตทุกตัว ยกเครื่องยนต์ที่หนักอึ้ง และแม้จะต้องคลานเข้าไปในช่องเครื่องยนต์ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมัน เขาก็ไม่ปริปากบ่น ขณะที่พวกเขาทำงานจ่าสิบโททอมเล่าเรื่องราวของ F สี่ U Corsair ให้ร้อยเอกแจ็คฟัง ถึงความยากลำบากในการออกแบบ และความฝันของผู้สร้างที่อยากให้มันเป็นสุดยอดเครื่องบิน นี่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน มันคือความฝันของคนหลายร้อยคน รวมถึงพวกเราที่ต้องดูแลมันด้วย จ่าสิบโททอมพูดเบาๆ ร้อยเอกแจ็คเงียบไปพักใหญ่ เขารู้สึกละอายใจกับคำพูดที่เคยดูถูกไปก่อนหน้านี้ ความเข้าใจที่เคยเป็นศูนย์ ค่อยๆก่อตัวขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ความสัมพันธ์ที่เคยบาดหมาง เริ่มได้รับการเยียวยา และพวกเขาก็กลายเป็นพันธมิตรที่แท้จริง กว่า ยี่สิบ ชั่วโมงของการทำงานหนัก ทีมงานทั้งหมดไม่เคยหยุดพัก ในที่สุด F สี่ U Corsair ของร้อยเอกแจ็คก็พร้อมที่จะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง แสงอาทิตย์ยามเช้าทอดประกาย กระทบบนตัวเครื่องที่ถูกซ่อมแซมจนสมบูรณ์ ขณะที่ร้อยเอกแจ็คกำลังขึ้นไปประจำที่ เขามองไปยังดาดฟ้าเรือ จ่าสิบโททอมและทีมช่างเครื่องโบกมือให้เขาอย่างเต็มที่ พร้อมกับตะโกนให้กำลังใจ โชคดีนะร้อยเอกนำชัยชนะกลับมาให้พวกเราด้วย ร้อยเอกแจ็คยิ้มตอบ เขาไม่เคยรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกับทีมงานเบื้องหลังได้มากขนาดนี้มาก่อน เขาไม่ใช่แค่นักบินผู้เก่งกาจ แต่เขาคือส่วนหนึ่งของชุมชนที่ช่วยกันสร้างความสำเร็จ เขาเข้าใจแล้วว่า เครื่องบินที่เขาบังคับไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักรที่ต้องดูแล แต่มันคือตัวแทนของความร่วมมือและความเชื่อใจ F โฟร์ ยู Corsair ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างสง่างาม เหมือนฉลามขาวที่พร้อมจะออกล่าอีกครั้ง แต่มันไม่ใช่การต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของนักบินเพียงคนเดียวอีกต่อไป แต่มันคือการต่อสู้เพื่อทุกคนที่อยู่บนดาดฟ้าเรือลำนี้ ในการรบที่ดุเดือด ร้อยเอกแจ็คบังคับ F สี่ ยู Corsair ของเขาได้อย่างเหนือชั้น การควบคุมที่แม่นยำและรวดเร็ว เขาไม่ใช่แค่สู้เพื่อตัวเอง แต่เขานึกถึงจ่าสิบโททอมและทีมช่างเครื่องที่ทำงานอย่างหนัก เพื่อทำให้เครื่องบินลำนี้กลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์ เครื่องยนต์นี้ ปีกนี้ ถูกซ่อมด้วยความเชื่อใจและความตั้งใจของพวกเขา เขาคิดในใจ ทุกๆ ครั้งที่เครื่องบินตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อคำสั่ง เขารู้สึกได้ถึงพลังแห่งความร่วมมือ เขาได้ชัยชนะในการรบครั้งนี้ ไม่ใช่แค่เพราะความสามารถของตัวเอง แต่เป็นเพราะทุกคน ช่างเครื่องที่ทำให้เครื่องบินบินได้ และนักบินผู้เชี่ยวชาญที่บังคับมัน ทุกคนล้วนเป็นส่วนสำคัญของชัยชนะ หลังจากการรบสิ้นสุดลง ร้อยเอกแจ็คกลับมาพร้อมกับชัยชนะ เขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เขารู้สึกถึงความเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง เมื่อร้อยเอกแจ็คลงจากเครื่อง สิ่งแรกที่เขาทำคือเดินตรงไปหาจ่าสิบโททอม จ่าขอบคุณมากนะ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงใจ เครื่องบินลำนี้ยอดเยี่ยมมาก จ่าสิบโททอมยิ้มกว้าง เราต่างก็ทำหน้าที่ของเราครับร้อยเอก เครื่องบินจะดีได้ก็ต้องมีคนบังคับที่เก่งด้วย ทั้งสองคนจับมือกันอย่างแน่นหนา ความบาดหมางที่เคยมีถูกลบเลือนไปจนหมดสิ้น พวกเขาไม่ได้เป็นแค่นักบินและช่างเครื่อง แต่กลายเป็นพันธมิตรที่เชื่อใจซึ่งกันและกัน และเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่แข็งแกร่ง เรื่องราวของ F โฟร์ ยู Corsair ไม่ใช่แค่การนำเสนอวิวัฒนาการของอาวุธสงคราม แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ที่ว่า ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้มาจากการต่อสู้เพียงลำพัง แต่มาจากการร่วมมือ การยอมรับ และการเชื่อใจกันและกัน สิ่งเหล่านี้ต่างหาก คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการเอาชนะสงคราม และนี่คือตำนานของ F สี่ ยู Corsair จากเครื่องบินที่ถูกปฏิเสธ สู่เครื่องบินที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในหน้าประวัติศาสตร์ และจากความบาดหมางระหว่างผู้คน สู่มิตรภาพและความร่วมมือที่แข็งแกร่ง เรื่องราวเหล่านี้ยังคงถูกจารึกไว้ในฐานะเครื่องยืนยันว่า ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวไกลเพียงใด หัวใจของการทำงานร่วมกันต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความเชื่อใจ ความเคารพ และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน หากคุณชอบเรื่องราวการทหารที่เข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ช่อง Weapons History World ของเรานะครับ และถ้ามีเรื่องราวอาวุธชนิดไหน ที่คุณอยากให้เรานำมาเล่าอีก คอมเมนต์บอกเราได้เลยที่ด้านล่าง เพราะเราอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ผู้รักประวัติศาสตร์การทหารของเราสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ